วิเคราะห์บอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ประจำวันอาทิตย์ที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระหว่างคู่ ลิเวอร์พูล versus สเปอร์ส ที่สนามแอนฟิลด์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาที เรทราคาบอลลิเวอร์พูลต่อลูกควบครึ่ง สถิติผลงานใน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มโดยลิเวอร์พูลชนะไป สอง เกมเสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สอง เกมส่วนสเปอร์สก็ชนะไปแค่ หนึ่ง เกมเสมอ หนึ่ง และแพ้ไปถึง สาม เกม และในเกมที่เคยพบกันทั้ง ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนำโดยลิเวอร์พูลชนะไปได้ สาม เกมและเสมอ สอง เกมส่วนทางด้านสเปอร์สใน ห้า นัดหลังสุดก็ยังชนะไม่ได้ทำได้แค่เสมอ สอง และแพ้ไปถึง สาม
มาเช็คความพร้อมของเจ้าบ้านลิเวอร์พูลของกุนซือเจอร์เกน คล็อปเพิ่งจะบุกเจ้าเดือดเวสต์แฮม สองต่อสอง ในลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนนอนลงสนามไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมเว้นเสียจากดิโอโกโชตาที่อาโกอันคานตาร่ากับโชเอลมาติบสามแข้งเดี้ยงหน้าเดิมซึ่งอยู่ในระหว่างพักฟื้นร่างกายยกแพ็คคาดว่าคล็อปเตรียมวางหมากในระบบ สี่ สาม สาม โดยมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ ดาร์วินนูนเยสกับหลุยส์ดิอาซเป็นสามประสานแดนหน้าคอยล่าสกอร์และใช้วาตารุ เอนโดปักหลักคุมจังหวะจากแดนกลางเหมือนเช่นเคย ส่วนทางฝั่งของทีมสเปอร์ส ของกุนซืออังเก้ปอสเตโคกลูเพิ่งจะบุกพ่ายให้กับเชลซี ศูนย์ต่อสอง ในลีกช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของทีมก่อนลงเตะไม่มีรายงานตัวเจ็บหรือติดโทษแบนเข้ามาเพิ่มเติมนอกเสียจากมานอร์โซโลมอน ติโมแวร์เนอร์ ไรอันเซเซเยง เดสตินีอูโดกี เบนจามินเดวี และเฟรเซอร์ฟอสเตอร์เหล่าบรรดาแข้งเดี้ยงค้างสต็อกซึ่งยังไม่หายดีคาดว่าปอสเตโคกลูเตรียมจัดทัพในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง โดยมีริชาร์ลิซอนออกสตาร์ทยืนหน้าล่าตาข่ายและใช้เบรนแนนจอห์นสัน เจมส์แมดิสันกับซนฮึงมินเป็นสามกลางรุกคอยซัพพอร์ต ต่ออยู่ด้านหลังตามสูตร
ทัศนบอลคู่นี้นัดรองสุดท้ายในแอนฟิลด์ของลิเวอร์พูลและกุนซือเจอร์เก้นคล็อปน่าจะเป็นเกมที่นักเตะทุกคนรวมไปถึงแฟนๆทุกชีวิตที่เข้าไปเชียร์มุ่งหวังว่าจะสามารถเก็บชัยและโชว์ฟอร์มสวยๆเพื่อสร้างความประทับใจก่อนแมตช์อำลาจริงๆสอดคล้องกับทีมเยือนสเปอร์สช่วงหลังกำลังแกว่งหนักด้วยการแพ้รวดสามหนส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าโชคชะตาของพวกเขาไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่ เมื่อพิจารณาจากภาพรวมของทั้งสองฝ่ายฟันธงแนะนำอยู่ต่อรอรับทรัพย์สบายใจจัดหนัก ผลบอลที่คาด ลิเวอร์พูลชนะ สองต่อหนึ่ง อัตราความมั่นใจ เก้าเต็มสิบ
ท่านใดที่ดูคลิปแล้วสนใจเข้ากลุ่มไลน์นำเล่นพาบวก วี ไอ พี ดูรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยและในกลุ่มยังมีพรรคพวกแทงบอลกันเยอะแยะไม่มีเสียนหน้าม้าเลยมีแต่คนเล่นด้วยกันให้ทีเด็ดกันแม่นๆในกลุ่มจัดบอลสดบอลสูงกันทุกวันมีสเต็ปมีเดี่ยวมีชุดแปดตัวให้ตามกันทั้งวันครับ มาเลยครับเป็นครอบครัวเดียวกันแถมยังมีการสอนจับราคาน้ำให้เล่นกันทั้งวันสอนเทคนิคการแทงบอลต่อรองสูงแชร์ความรู้ดีๆกันทั้งวันรายละเอียดในคอมเมนต์ใต้คลิปเลยนะครับ